ISUZU ครับผมสีส้มร้อนแรงต้อนรับเดือนหน้าร้อนของเมืองไทยครับ นี่เลย 1.9 ปี 2020 ครับ เครื่องยนต์ 150 แรงม้า เป็นตัว LDA Space Cab HI-LANDER โดดเด่นมาแต่ไกลด้วยไฟหน้าแบบ Daylight ครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ครับ ไฟตัดหมอกมีให้กระจังหน้าโครเมียมพร้อมเขี้ยวกุดราคา 490,000 บาทเท่านั้นครับ ซื้อไปแล้วครับ ยางของเก่าไม่พอใจครับ ปุ้ยใส่ยางใหม่ไปให้ครับ ขอบ 17 ยางใหม่ 4 เส้นครับ มาดูครับว่าใหม่ยังไงครับนี่สติกเกอร์ยังไม่หลุดจากล้อเลยครับ นี่ของใหม่จริงๆครับ จะหาว่าโม้ครับ มาดูภายในกันครับ ภายในทั้งหมดโคตรเลี่ยมและโคตรสะอาดครับเลขไมล์ก็น้อยครับ ไมล์หลักหมื่นครับพวงมาลัย power ถุงลมคู่หน้าเกียร์ธรรมดา 6 สปีด เบาะผ้าครับผมกระชับหลังนะจ๊ะดูแลรักษาง่ายตัวนี้ LDA ครับ จะได้กล้องถอยหลังไปให้ด้วยครับผมคันนี้ ไฟหน้าครับ ปรับองศาได้ครับผมสูงต่ำได้เลย ไฟแยงไฟคันหน้าหมุนเท่านั้นครับ ลดลงทันทีครับ มาดูตอนท้ายครับ กล้องถอยหลังครับมีให้ ไฟท้าย LED 2 ก้อนกันชนท้ายมีให้นะจ๊ะรหัสเครื่องยนต์ DDI ครับมาดูเครื่องยนต์ครับเครื่องยนต์ 1.9 มาดูความสวยความเดิมของเขาครับคันนี้ ใครกำลังมองหารถรุ่นนี้อยู่ครับ สีนี้ด้วยครับผมเอาไปครับพี่สีส้มครับ ร้อนแรงครับนี่ ห้องเครื่องสภาพสวยกริบครับ แก้มเกิ้มเดิมครับ แผ่นเพจสวยงามแบตเตอรี่ลูกใหม่ใส่ให้ น้ำมันเครื่องกรองอากาศกรองแอร์พวกนี้ไม่ต้องสนใจครับใส่ให้หมดครับ ของแถมจุกๆครับค่างวด 9,000 ราคา 490,000 บาท ประวัติดีเครดิตดีถือสลิปเงินเดือนมาหาปุ้ยส่งฟรีทั่วไทยใครสนใจโทรหาปุ้ยที่เบอร์ 0849949466 ครับ